เอ้า เรียบร้อยครับ ดูครับ
ไม่ฟื้นนะ
กำลังยุบยิบยุบยิบยุบยิบกำลังบินครับ
อาจจะบอกนะ
สวัสดีครับ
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 ครับครับ
สวัสดีครับเซียนแวว วันนี้เซียนแพ้วสิพา มาอั่น อุดต่อว่าซั่น อุดด้วยน้ำมัน มันหยังเบนซิน มึงครับ มวนโคกเด้ เบนซินเด้นี่
กวดกวดกวดโคก
อู้ย ขวดมันซื่อ โอ้ ใส่สำลีแนวนั้นบ่
เห็นแล้ว
โอ้โห มันคือแหลมแนวนั้น
หวานจิ
เฮ็ดแหลมๆนะ เรียบร้อยครับ รอครับ รอ ฟังเสียงมันบ่บัด นี่ โอ้ มีการ เรียกอากาศอีก
เบาแล้วเบาแล้ว
กำลังเบาครับ ตอนนี้กำลังเบา แท่งแล้วบีบเลยบ่ โอ้ ใส่หลอดแท่งเลย ใส่หลอดแท่งแล้วบีบเลยครับ
บ่ได้บีบนะครับ
บีบอากาศน้ำมันเข้าไปครับ
บีบอากาศบ่ได้บีบน้ำมันเด้อเขา
นั่นนะบีบอากาศ
บอกเขานำแน่ล่ะ
บีบอากาศที่เป็น เป็นน้ำมัน
เออ บีบ มันสิบีบน้ำมันเข้าไป กินมาเลย
บีบอากาศที่เป็นน้ำมัน ตอนนี้ใส่ ใส่แสงหลายบ่ได้ครับ ต้องรอมันสงบก่อนครับ
นี่นะ
มีด มีด อู้ย แม่ กองอีหลีเลยครับ แม่มันนี่
เดี๋ยวก็ฟื้นเดี๋ยวก็ฟื้น
นอกซื่อๆได้ครับ อันนี้เป็นวิธีพิธีการนอกครับ เดี๋ยวมันก็ฟื้นครับ
บ่คือนอกมวยเด้อ บ่คือมวยนอกเด้อ
แต่ว่า นอกแล้วเราก็ต้องฟ้าวเอานะครับ ฟ้าวปาดเอา เคลียร์เคลียร์แม่มันออกเบิดเราก็ฟ้าวปาดเอาครับ แค่นี้แม่มันก็บ่ตายแล้วครับ อื้อหือ แน่นอนอีหลีครับ
ตีรังต่อ
<laughs> ตีรังต่อ บ้านเราเอิ้นเอาต่อ
คันอยากแม่ก็เก็บเอา
อืม อืม เอาอยู่บ่ถ่านนั่น คันมันบ่อันนี้ก็บ่เอา คันมันบ่มี แกะเอาติ แกะเอาแต่วงมันบ่ได้บ่
เอาซั่น
ไหน
โอ้ยยังเพื่อนนั้น
ดูครับ กำลังยุบยิบยุบยิบยุบยิบกำลังบินครับ เดี๋ยวกองอยู่นี่ครับ เอาใบไม้ปกอยู่ดอก มดก็สิบ่มาก่อนเนาะ ตัวนั้นกำลังอันนี้
เห็นไหมเห็นไหม
นั่นตัวนั้นกำลังย่าง เดี๋ยวม้วนนี้ก็ฟื้นนะครับ ไป เอา ไป โอ้บ่เต็มปานใด เอา แค่นี้แหละครับพี่น้อง บ่หลาย
อิหยังไปใส่เลยสมมุตินี่
ดีกว่าจูดมันครับ
มันมันสา
เอาแนวนี้แม่บ่ตายจักตัวเลยครับ เนี่ยมีตายอยู่สองตัวนี่ล่ะ <laughs> แม่มัน <laughs> ว่าบ่ตายจักตัวนี่นะ
มีใจสองตัว
อันต่องานมันสิตายอยู่สองตัวนี่นะครับ
ไปเอาตัว
เอาสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละครับ
หอยกลับลงมาเลยดิ
สวัสดีครับ
โอ้คนว่า